มาปักหมุดอีกหนึ่งจุดค่ะสำหรับ Maha Songkran แบบยิ่งใหญ่นะคะ ยกทัพค่ะ จัดเต็มศิลปินแนวหน้าของเมืองไทยนะคะ ซึ่งปักหมุดกิจกรรมตารางงานนะคะ มหัศจรรย์นะคะ เรื่องของการจัดงานสงกรานต์นี้แหละค่ะ ซึ่งเป็นคอนเซปต์ของการจัดงานเย็นทั่วหล้า Maha Songkran ปี 2567 ค่ะ ระหว่างวันที่ 11 ถึง 15 เมษายนนะคะ ซึ่งบรรยากาศกิจกรรมนะคะ ที่กรุงเทพมหานครค่ะ อยู่ที่บริเวณท้องสนามหลวงนะคะ กรุงเทพมหานครก็จะมีการจัดกิจกรรม จัดงานแบบจัดหนักจัดเต็มทีเดียวค่ะ เพราะว่ามีไฮไลท์นะคะ มีทั้งเวทีใหญ่นะคะ กิจกรรมเวทีใหญ่ก็จะพบกับคอนเสิร์ตนะคะ ซึ่งมีศิลปินชื่อดังเยอะแยะมากมายค่ะ รวมไปถึงการแสดงศิลปวัฒนธรรมที่หาชมได้ยาก ทั้งเรื่องของการแสดงโขน เรื่องรามเกียรติ์แล้วก็ไฮไลท์ที่พลาดไม่ได้ นั่นก็คือเรื่องของการแสดงโดรนแบบแปรอักษรสุดงดงามอลังการทุกวันทีเดียวค่ะ ส่วนบรรยากาศของเวทีเล็กนะคะ ก็จะพบกับการแสดงพื้นถิ่นอันงดงาม และการแสดงวัฒนธรรมไทยนะคะ คอนเสิร์ตจากศิลปินท้องถิ่น พร้อมมีการโชว์การทำอาหารซอฟต์พาวเวอร์จาก 5 ภูมิภาคค่ะ และอีกหนึ่งเวทีห้ามพลาดค่ะ EDM ค่ะ ชวนมา dance มามันหยดที่โซน EDM นะคะ ยกทัพดีเจดังระดับประเทศมาระเบิดความมันค่ะ กิจกรรมเริ่มตั้งแต่วันนี้นะคะ 11 เมษายนไปจนถึงวันที่ 15 เมษายนค่ะ บริเวณถนนราชดำเนินกลางและท้องสนามหลวงกรุงเทพมหานครค่ะ